สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของอะไรคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยที่คุณครูจะให้เด็กๆชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเวลากลางวันและเวลากลางคืนเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เวลากลางวัน ในช่วงเวลากลางวันนั้น เด็กๆจะมองเห็นดวงอาทิตย์ และดวงอาทิตย์จะทำให้ท้องฟ้ามีแสงสว่าง ทำให้เด็กๆสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ และแสงจากดวงอาทิตย์ก็ยังสามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลากลางวันจะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น คนส่วนใหญ่จะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ไปโรงเรียน ไปทำงาน ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ หรือทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ เวลากลางคืน ในช่วงเวลากลางคืน จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า เวลากลางคืน เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน เด็กๆก็จะมองเห็นพระจันทร์ และดวงดาวบนท้องฟ้า ช่วงเวลากลางคืนจะมืดมิด ไม่มีแสงสว่าง เด็กๆจะต้องอาศัยแสงสว่างจากไฟฟ้า เพื่อช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางคืนได้ค่ะ เวลากลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนและสัตว์ต่างๆนอนหลับพักผ่อนหลังจากที่เหนื่อยล้าในเวลากลางวันนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืนไปแล้ว เด็กๆบอกครูมุกได้ไหมคะว่าในเวลากลางวันเด็กๆจะมองเห็นแสงสว่างของอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะมองเห็นแสงสว่างของพระอาทิตย์นั่นเอง แล้วเวลากลางคืน เด็กๆจะมองเห็นแสงสว่างของอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆจะมองเห็นแสงสว่างของพระจันทร์และดวงดาว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่ากลางวันนั้นเรามีอะไรให้แสงสว่างให้กับเราคะ ค่ะ กลางวันเรามีพระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะ ส่วนกลางคืนเรามีดวงจันทร์สำหรับให้แสงสว่างกับเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบคลิปการสอนหน่วยกลางวันกลางคืนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ